เบื่อไหมเวลาหนังบอกว่าห้ามกด แต่ว่าตัวละครนะยากจะกดจริงๆเลย เอ๊ะแล้วจะกดดีไหมนะหรือไม่กดดี แต่ว่ากดแล้วอาจจะมีเรื่องร้าย ยังไงก็อยากจะกดอ่ะกดมาเลยก็แล้วกัน โดยเฉพาะหนังที่เกี่ยวกับไอ้โรคจิตที่ชอบวิ่งตามเหยื่อเพื่อฆ่าหรือว่าลักพาตัวไปนั้นยิ่งน่ากลัว เพราะว่าเหยื่อแต่ละคนนั้นจะมีท่าทางการวิ่งที่ต่างกัน โดยเฉพาะสาวคนนี้ เธอน่ะวิ่งแทบตายยังไงก็หนีไม่พ้นไอ้โรคจิตนี่สักที อย่าตามฉันมานะอย่า เธอจะไปไหน <laughs> มาให้ฉันกินซะดีๆ ไม่ เฮ้ยนี่ฉันปลอดภัยแล้วหรือยังอะ ไม่ แกอย่าเข้ามานะ แก โอ้โห เปิดได้เฉยเลย แล้วนี่จะทำยังไงต่อกันเลยทีเนี้ย มาไหมฉันจับซะดีๆ อ้าวที่ล็อกอยู่ตรงนี้ มาอันนี้จ้ะกระเป๋าตังค์น่ะเธอทำตกนะหนู อะไรนะ กระเป๋าตังค์ฉันเหรอ นี่ควรขอบคุณไหมเนี่ย เวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะทำอะไรสักอย่างสิ ฉันกำลังโฟกัสอยู่ ไม่ ฉันจะต้องรอด ไม่นะ หรือว่านี่จะ เป็นจุดจบของโลกใบนี้ เริ่มเวลานับถอยหลัง 6 5 ทำอะไรสักอย่างสิ เร็วเข้า เฮ้ยฉันทำได้ ฉันต้องทำได้ ได้ยังนะ โอ้ สุกแล้ว กินได้ เย้ยยังเย็นอยู่ งั้นเอาเพิ่มอีกหน่อยก็แล้วกัน จำไว้นะเพื่อน ฉันจะไม่ยอมปล่อยแกเด็ดขาด ปล่อยฉันเถอะ ฉันไม่อยากให้แกตายไปด้วยอ่ะ อย่านะ อย่า แกยังไม่คืนตังค์ฉันเลย3,000นะ ปล่อยฉันปล่อยฉันตายเถอะ ไม่ ยังไงฉันก็ไม่ยอมปล่อยแก จำไว้นะเพื่อนรัก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเล่นเกมก่อนนะ เนี่ยกำลังเก็บแต้มแข่งกับแม่อยู่เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะเพื่อนเกือบจะชนะแล้ว โอ้โห เวลาขนาดนี้ยังมีเวลาเล่นเกม ต่อได้กินกล้วยอีกแล้วเนี่ย กินไหมเพื่อน กินแรงฉันเริ่มหมดแล้ว อร่อยชะมัดเลยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนก่อนแกตายเรามาทำท่าตบมือกันหน่อยดีกว่า โอ้ได้เลยเพื่อนอะจึ๊บอะจึ๊บโอ้โห เอาละฉันว่าฉันเหนื่อยแล้วกลับไปหาเมียก่อนนะ โอเคได้ เดี๋ยวฉันกอดตรงนี้ละกัน ฉันจะไม่ยอมถอยเด็ดขาด ฉันรอดแล้ว เมียจ๋าวันนี้มีอะไรกินบ้างอะ หนังแอคชั่นที่มีผู้หญิงเป็นตัวละครนำนั้น พวกเธอจะหน้าตาสวยเป็นพิเศษ ใส่รองเท้าส้นสูงราคาแพงชุดสวยๆผมสวยๆแล้วก็หน้าจัดเต็มโอ้โห ตัวร้ายมาแล้วเหรอเนี่ย ฉันเบื่อจริงๆเลย เดี๋ยวนะฉันขอทาลิปก่อนถ้าพร้อมแล้วก็เข้ามาเลยเฮ้ยแกเข้ามาเด้ มาเด้เฮ้ยแกไปเด้ โอ้โหเจ็บโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย เฮ้ยพวกกระจอกเอ้ยวันหลังค่อยมาใหม่แล้วกันนะและฉากสุดท้ายก็ต้องจบด้วยท่าไม้ตายแมงป่องดีดเพชรเอ้ยได้บทตัวประกอบเนี่ยมันเฮงสวยชะมัดเลยได้300แถมยังเจ็บตัวอีกต่างหาก และสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังสยองขวัญนั่นก็คือผีจะโผล่ขึ้นมาจากกระจก ฉะนั้นถ้าคุณเล่นหนังผีอยู่อย่าพยายามมองกระจกเลยนะเดี๋ยวจะเจอผีเอาเฮ้ยค่าน้ำช่วงนี้แพง แกเป็นใครเนี่ย นี่เจ๊จะล้างหน้าอีกนานไหมเนี่ยรอเป็นชาติแล้วเนี่ยก็แล้วทำไมนี่ห้องน้ำฉันอะเฮ้ย ในหนังโรแมนติกแสนเศร้านั้นจำเป็นจะต้องมีฉากนี้เมื่อนางเอกกำลังร้องไห้ อยู่ๆกล้องก็ใส่ฟิลเตอร์ขึ้นมาจากนั้นก็สาดด้วยฝน เขาทิ้งฉันไปแล้ว ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ฮัลโหลไมเคิล ไม่ฉันไม่ได้สั่งที่ปั๊มน้ำ ไมเคิล กลับมาหาฉันเถอะนะ อย่าลืมปิดเสียงมือถือทุกครั้งที่อยากจะร้องไห้ด้วยนะจ๊ะไม่งั้น MV จะสะดุดแบบนี้ และนี่คือหนังวัยรุ่นที่จะต้องมีฉากไปงานพรอมเสมอโอ้โหดูนักแสดงแต่ละคนสิอันนี้คือนักเรียนมัธยมนะเนี่ยหน้าแก่ไปถึงตะลุงเลยก็มีโอ้โห และทุกงานพรอมจะต้องมีการอิจฉากันเกิดขึ้นเมื่อคิงและก็ควีนแห่งงานพรอมนั้นก้าวเข้ามาในงานโอ้โหเจ๊ชุดเช่านี่สวยจังเลยนะคะเอาแล้วนี่ไฟไปไหนเนี่ยนี่น้องหน้าพี่น่ะมันดำหมดแล้วช่วยฉายไฟสปอตไลท์ลงมาหน่อยได้มะอ๋อได้ค่ะได้เลย โอ้โหโอ้โหเยอะไม่ใช่ฉันพระเอกตรงนู้นนู่น เจ๋ง ทีนี้คู่รักที่แสน perfect ก็สามารถเต้นรำในงานพรอมได้แล้ว เด็กที่ฉายสปอตไลท์ก็งานหนักเหมือนกันนะเนี่ย แก อยากจะบอกความจริงฉันหรือว่าอยากจะตายกันนะฮะเอาละพูดออกมาเลยฉันไม่รู้เรื่องจริงๆแกคิดว่าฉันโง่อย่างนั้นเหรอไอ้ตุ๊กตาหัวสีฟ้าอยู่ที่ไหน ไม่อย่าฆ่าฉันอย่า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  นี่แกถ้ายังไม่อยากตายฟังที่ฉันพูดนะฉันจะเล่าเรื่องของฉันให้ฟังไม่ว่าแกจะอยากฟังหรือไม่ ดูหน้าจอตอนเด็กๆนะฉันโดนพ่อแม่ทิ้งพวกเขาทะเลาะกันแล้วก็ทิ้งให้ฉันอยู่ในห้องน้ำโอ้โหเจ๊สไลด์โชว์ทำได้ดีมากใช่คือแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันน่ะแกยังไม่เข้าใจอีกเหรอโอ้ลูกรักมินิมาโม เป็นคนที่กลั่นแกล้งลูกของฉันยังไงล่ะแกน่ะเอาลูกฉันไปทิ้งถังขยะจากนั้นฉันก็ตามสะกดรอยตามแกมาเรื่อยมานี่ก็ผ่านมา30 ปีแล้วหน้าแกก็ยังไม่เปลี่ยนเลยนะและทีนี้ก็ถึงเวลาที่แกจะต้องชดใช้ในสิ่งที่แกเคยทำไปแล้ว ดูสิดูผลงานฉันฉันได้ stalker แม่ของแกไว้เรียบร้อยแล้วก็ลักพาตัวแกมาที่นี่โอ้ภาพนี้สวยจัง เอาละโชว์ presentation เสร็จแล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าฉันน่ะเก่งขนาดไหนแกก็จะโดนลักพาตัวแล้วจากนั้นแกก็จะหายไปจากโลกนี้ <laughs> เจ๊น้ำลายเต็มหน้าเลยดีละอย่างนี้ฉันจะได้แก้มัดตัวเองได้และในหนังทุกเรื่องตัวร้ายมันจะต้องเสียสมาธิและต่อไปฉันจะต้องฆ่า อ้าว หายไม่ แก หายไปไหนของมันนะงั้นต่อภาค2เลยก็แล้วกัน น้องครับดูเหมือนว่าสปอนเซอร์ตอนนี้จะถอนตัวออกแล้วหนังของเราคงจะไม่มีภาค2แล้วล่ะครับ และนี่คือหนังที่มีเด็กเนิร์ดเป็นพระเอกแต่ว่าเขาน่ะเป็นฮีโร่อยู่ภายในเขาสามารถซ่อนพลังที่แข็งแกร่งไว้ใต้เสื้อเนิร์ดนั่นเองคือที่ตั้งเยอะทำไมไม่เดินเดินไปที่เปลี่ยวๆทำไมก็ไม่รู้ ดูซิว่าใครเดินมาแม่ไอ้เนิร์ดมาให้ฉันจัดการซะดีๆคือฉันเป็นพระเอกนะอย่าเข้ามานะโอ้ใช่ฉันไม่ไม้นะอย่านะอย่าฉันเตือนกันแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวลืมบทผู้กำกับสั่งให้วิ่งหนีนี่นะจริงด้วย อ้าว คือหนังมันจบอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้มันอะไรจะง่ายขนาดนั้น <laughs> ก็เพราะว่าข้างหลังน่ะจื๋ยเฮ้ยแกมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยได้ วิ่งให้สุดทางเลยนะ นักเลงเจอนักเลงของจริง เฮ้ยนี่แกมาวิ่งด้วยกันดิมาออกกำลังกายนะ กิจกรรมยามว่างที่สามารถทำกับเพื่อนๆได้นั่นก็คือนั่งดูหนังตอนกลางคืนตอนเที่ยงคืนแล้วก็เปิดหนังผีดู ไม่ว่าคุณจะอยู่กันกี่คนหรือว่ากินขนมดังขนาดไหนแต่เมื่อหนังมันฉายแล้วคุณก็เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา ฉันกลัวจังเลยอะ แกเป็นใครอะ อย่าเข้ามานะอย่า วิ่งแล้ววิ่ง ฉันวิ่งไม่ออก ดูหนังบ่อยดูหนังบ่อยอย่างนี้ต้องซ่อนแล้วซ่อนใต้โต๊ะแหละก็แล้วกันเฮ้ยทำไมไม่ทำให้ง่ายๆสำหรับฉันบ้างจับกลุ่มกันสิเฟยเอาละหาคนละคนก็ได้ แกอยู่ไหนแกอยู่ไหน ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกและคุณก็สามารถเห็นได้ชัดเลยว่าใครเป็นนางเอกในเรื่องนี้เพราะไม่ว่านางเอกจะซ่อนในที่ที่สามารถเห็นได้ชัดขนาดไหนคนร้ายมันก็ไม่สามารถเห็นได้ เฮ้ยแกอยู่ไหนแกอยู่ไหน นี่ คือฉันเห็นรองเท้าอ่ะเฮ้ยทำไมไม่เจอสักคนเลยนะเฮ้ย รอดแล้วเรานี่แกฉันไม่คิดว่าเราจะรอดนะเนี่ยนั่นสิ มันไปแล้วใช่ไหมนั่นสิมันไปแล้วเหรอแล้วเราจะทำยังไงต่อมานั่งดูหนังกันต่อดีกว่านะฉันอยากรู้ตอนจบอ่ะ คือมีคนร้ายเข้ามาในห้องพวกแกแกจะไม่แจ้งตำรวจหน่อยเลยเหรอไม่เอาเสียเวลาดูหนังกันต่อดีกว่านะ คุณชอบมุกหนังกากๆที่ไม่เนียนเอาซะเลยไหมแล้วมุกจากหนังไหนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์บอกเรานะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แล้วกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดมุกหนังกากๆจาก Troom Troom WOW กดเลย